five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ Time Frame Day ก่อนนะครับ ก็เมื่อวานนี้ปิดแท่งเทียนเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าราคาได้มีการทำ all time high เป็นที่เรียบร้อย จากนั้นราคานะครับได้มีการพักตัวลงมาแถว สองสี่หกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้จะเทรดยังไงนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ วางโซนแนวรับแนวต้านให้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เสียงผมไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยสบายนะครับผม โอเค แนวต้านนะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือโซนนี้นะ สองสี่แปดสาม นะครับ ที่เป็น all time high และอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซน Fibonacci นะครับ ที่เราตีจาก time frame day เมื่อวันก่อนเนาะ สองสี่เก้าห้า จนถึง สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นแนวต้านที่รออยู่ ส่วนแนวรับนะครับ ก็โซนใกล้ๆ โซนแรกของเรานะครับ ก็คือ สอง สองสี่สามศูนย์ นะครับ จนถึง สองสี่สี่ศูนย์ อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็น สองสี่หนึ่งสาม นะครับ จนถึง สองสี่สองศูนย์ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็แถมให้อีก สอง โซนนะครับ ก็คือ สองสามเก้าห้า จนถึง สองสี่ศูนย์สาม นะครับ อ่า จริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามี demand รอรับเราอยู่เพียบเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้วิ่งประมาณนี้นะครับ ก็เยอะแล้วนะครับ สำหรับประมาณหก ห้าพันจุด หกพัน จุดนะครับ ถ้าลงมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วนะครับ สำหรับวันที่ไม่มีข่าวแบบนี้นะ ไม่มีข่าวใหญ่มากนะครับผม ส่วนราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายที่ชอบเล่นนะครับ ระหว่างทางเนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างเนี่ย ขาขึ้น time frame ที่เล็กลงนะครับ อย่างนี้นะ มันเริ่มหลุดลงมานะครับ ก็มีการขึ้นมา retest นะครับ ใครอยากจะ follow ก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเล่นอย่างสะดวกใจเนี่ยก็ลองมารับตาม demand หรือ supply นะครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Duotrader ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับเรามีโปรเจกต์ที่ชื่อว่าปั้นแสนรุ่นที่สี่นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้แล้ว เดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปวิดีโอให้หน้าช่องนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ